ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค และมันก็ไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่มันคือการเลือกจะเดินไปข้างหน้า แม้ในวันที่ไม่มีใครเชียร์ เรามาเริ่มทีละข้อ ช้าๆ แต่ชัดเจน หนึ่ง. Passion ทำในสิ่งที่รักจริง ๆ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากใจ เมื่อเรารักในสิ่งที่ทำ เราจะมีแรงพอที่จะตื่นขึ้นมาทำมันอีกครั้ง แม้วันที่เหนื่อย แม้วันที่ไม่มีผลลัพธ์ ตัวอย่างเช่น คนทำกาแฟคนหนึ่ง เริ่มจากห้องครัวเล็กๆ ไม่มีร้าน ไม่มีโลโก้ มีแค่ความเชื่อว่า กาแฟแก้วนี้จะทำให้คนมีวันดีๆ ได้ และความเชื่อนั้นคือจุดเริ่มของทุกอย่าง สอง. Work ทำมากกว่าที่คนอื่นทำ คำว่าฝันมีคนพูดเป็นล้าน แต่คำว่าลงมือทำมีไม่กี่คนที่ทำได้จริง คนที่สำเร็จไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นตั้งแต่แรก แค่ยอมทำมากกว่า ตัวอย่างเช่น นักดนตรีที่คนเห็นขึ้นเวที ห้า นาที คือคนที่ซ้อมเงียบๆคนเดียวเป็นพันชั่วโมง สาม. Good พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าพอใจแค่ทำเป็น แต่จงผลักดันตัวเองไปสู่คำว่าทำได้ดีที่สุด ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายของได้หนึ่งชิ้น อย่าถามว่าทำไมขายได้น้อย แต่ถามว่า ถ้าปรับอีกนิดหนึ่งจะดีขึ้นได้ยังไง คุณจะไม่รู้คำตอบจนกว่าคุณจะลอง สี่. Focus เลือกหนึ่งสิ่งแล้วทุ่มให้สุด ชีวิตไม่ได้ต้องทำทุกอย่าง แต่ต้องรู้ว่าตัวเองจะชนะตรงไหน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขุดบ่อน้ำสิบที่ทีละนิด คุณจะไม่วันเจอน้ำ แต่ถ้าคุณเลือกหนึ่งจุด แล้วขุดลงไปลึก คุณจะเจอมันแน่นอน ห้า. Push ผลักตัวเองในวันที่ไม่อยากทำ คนส่วนใหญ่ แพ้เพราะหยุดในวันที่ไม่พร้อม แต่คนที่สำเร็จคือคนที่ทำแม้วันที่ไม่อยากทำ ตัวอย่างเช่น นักวิ่งไม่ได้เก่งขึ้นในวันที่อากาศดี แต่เก่งขึ้นในวันที่ลมแรง ฝนตก และไม่มีใครดู เพราะวันแบบนั้นคือวันวัดใจ หก. Serve ใช้ความเก่งไปช่วยคนอื่น ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่ความสำเร็จที่คุณถือไว้คนเดียว แต่คือสิ่งที่คุณส่งต่อให้คนอื่นได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น โค้ชที่ยืนข้างสนาม ไม่ได้ลงแข่ง แต่เขาทำให้คนอีกหลายคนกลายเป็นผู้ชนะ คุณเองก็เป็นแบบนั้นได้ เจ็ด. Ideas ความคิดที่มาจากประสบการณ์จริง ไอเดียไม่ได้ลอยมาตามลมหรือโชคชะตา มันเกิดจากการสังเกต เรียนรู้ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ร้านน้ำผลไม้ธรรมดา แต่เจ้าของร้าน ยิ้มทุกครั้งที่ยื่นแก้วให้ลูกค้า ในที่สุด ลูกค้ากลับมา ไม่ใช่เพราะน้ำอร่อย แต่เพราะเขารู้สึกดีที่ได้อยู่ตรงนั้น มุมเล็กๆ สร้างผลใหญ่ได้เสมอ แปด. Persist ไม่หยุดเดิน ความสำเร็จ มาช้า แต่ไม่เคยมาช้าสำหรับคนที่ไม่หยุด ตัวอย่างเช่น บางคนสำเร็จในปีที่ สาม บางคนปีที่ สิบ แต่ทุกคนมีสิ่งเดียวเหมือนกัน คือเขาอยู่ในเกมต่อไป ไม่มีใครแพ้ ถ้าเขายังไม่ยอมแพ้ ปิดท้าย ไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องเทียบกับใคร เพียงแค่เดินหน้าต่อไปวันละนิดในแบบของคุณ และจงมั่นใจว่า ทุกก้าวมีความหมายเสมอ